จอเกมมิ่งที่ดีในวันนี้นะครับจะพาคุณก้าวสู่ความเป็นเกมเมอร์มืออาชีพได้ไม่ยากนะครับเช่นเดียวกับจอที่ในวันนี้AdminKorได้รับมาทดสอบจากทาง MSI ในรุ่น OPTIX MAG274QRF นั่นเองนะครับจอรุ่นนี้มีความพิเศษขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมคลิปนี้ครับ จอจากทาง MSI ในวันนี้นะครับที่AdminKorได้รับมาทดสอบในรุ่น OPTIX MAG274QRF จอ MSI รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาด 27 นิ้ว และให้ Resolution อยู่ที่ 2560 x 1440 หรือ WQHD นั่นเองครับ ซึ่งเป็นจอแบบ Rapid IPS ให้ความคมชัดไม่ผิดเพี้ยนครับ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่สูงถึง 165 Hz และ Response Time แค่ 1 millisec เท่านั้น แต่ที่สำคัญนะครับเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Quantum Dot นะฮะ ตรงนี้จะให้สีสันความคมชัดที่สมจริงสวยสดใส สนับสนุน NVIDIA G-Sync อีกด้วย และยังควบคู่มากับ HDR อีกด้วยนะครับ มาดูที่ดีไซน์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยAdminKorชอบมากเลยนะเพราะว่ายังคงสไตล์ของทาง MAG Series ของทาง MSI เขานะครับด้วยขอบจอที่บางทั้ง 3 ด้านแบบนี้นะครับซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลยเวลาที่คุณซื้ออีกจอหนึ่งมาต่อ มันก็แทบจะไร้ขอบเลยซะด้วยซ้ำเวลาที่เล่นเกมนะฮะด้านล่างนี้นะครับก็มาพร้อมกับเส้นสายที่ดูโค้งมากขึ้นนะครับดูแล้วไม่เรียบแข็งเกินไปแล้วก็มีโลโก้ตรงกลางที่เป็น MSI นะครับส่วนทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนั่นเองครับ สำหรับด้านข้างนะครับดูกลมกลืนไปกับด้านหน้านะครับเพราะว่าเขาดีไซน์มาให้เป็นแนวสปอร์ตนะครับของทาง MSI เขาโดยที่ขอบด้านล่างเนี่ยจะบางนิดนึงแล้วก็ไล่มาทางด้านหลังก็จะหนาหน่อยนะครับเพื่อให้รองรับการปรับเลื่อนไปมาได้อย่างสะดวกนะครับส่วนทางด้านหลังนะครับจะประกอบไปด้วยพอร์ตสำหรับสัญญาณ Input ตรงด้านล่างนี้นะฮะแล้วก็มีแสงไฟ RGB พาดผ่านทางด้านหลังนะตรงนี้ปรับแต่งได้ด้วยนะครับร่วมกับซอฟต์แวร์ MSI Mystic Light นะครับและมีปุ่ม Five Way Navigation ตรงนี้นะครับที่เป็นจอยสติ๊กสำหรับการปรับแต่งฟังก์ชันต่างๆบนหน้าจอได้และช่วยให้การใช้งานนั้นง่ายขึ้นนั่นเองครับมาดูที่ฐานกันบ้างนะครับตัวฐานออกแบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ดีไซน์ทันสมัยครับคล้ายกับยานอวกาศเลยแต่ขนาดเนี่ยไม่ใหญ่มากนักนะครับเพื่อลดความแออัดบนโต๊ะทำงานและที่สำคัญนะครับยังให้สมดุลในการปรับหน้าจอในรูปแบบต่างๆได้อีกด้วยนะครับรวมถึงขาตั้งแบบนี้นะครับที่มีความทนทานต่อการใช้งานสูงเลยครับ และด้วยความเป็นจอ e-sport แบบนี้นะครับจึงให้ความยืดหยุ่นในการปรับแต่งได้ดีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขึ้นลงนะครับตรงนี้ปรับได้ที่ 10 เซนติเมตรนะฮะขึ้นลงแบบนี้รวมไปถึงนะครับการปรับมุมก้มเงยนะฮะก็ทำได้ที่ -5 แล้วก็ 20 องศาแบบนี้นะครับส่วนใครที่มีหลายๆคนในบ้านหรือว่าใช้งานในออฟฟิศนะครับก็อยากจะหันซ้ายหันขวาได้รุ่นนี้ก็รองรับนะครับหันได้ข้างละ 75 องศานะครับแกนหมุนนี่รองรับการหมุนได้อย่างสบายๆเลยครับและที่สำคัญนะครับคนที่ชอบท่องเน็ตนะครับหรือว่าใช้หน้าจอแบบแนวยาวต้องการปรับ pivot นะครับรุ่นนี้ปรับได้ครับอีก 90 องศาเลยทีเดียวนะฮะแบบนี้สะดวกมากเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจบนจอรุ่นนี้ครับ มาดูที่พอร์ตต่อพ่วงกันบ้างนะครับ พอร์ตแสดงผลมี HDMI 2.0B นะครับ แล้วก็ DisplayPort แบบ 1.2A รวมไปถึง USB Type C นะครับสำหรับการชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ และยังมี USB 2.0 ที่เป็นแบบ Type A นะฮะ ตัวนี้ใช้สำหรับการต่อพ่วงอุปกรณ์ และการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ MSI Gaming OSD เพื่อปรับแต่งหน้าจอบน Windows ได้อีกครับ เทคโนโลยีที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจบนจอ MSI รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Quantum Dot นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่หลายคนรู้จักกันดี และเริ่มใช้ในจอทีวีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จุดเด่นอยู่ที่การเพิ่มความสว่างให้กับหน้าจอได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็การไล่เฉดสีได้ละเอียดสมจริง ด้วยการเพิ่มขอบเขตสีให้กว้างกว่าจอทั่วไปนั่นเองนะครับ โดยมีค่า DCI P3 สูงถึง 97%เลยทีเดียว และ Adobe sRGB อีก 99%ด้วยครับ รวมถึง Panel แบบ Rapid IPS นะครับ ที่จะตอบสนองต่อแสงได้ไวกว่า Panel ทั่วๆไปถึง 4 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งจะทำให้ค่า Response Time นั้นน้อยลงนะครับ บนจอ MSI รุ่นนี้มีค่า Response Time แค่1 millisec เท่านั้น และสุดท้ายนะครับกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า NVIDIA G-Sync ที่จะทำงานควบคู่กับ Frame Rate ซึ่งจะให้ภาพที่มีความนุ่มนวลต่อเนื่องไม่ฉีกขาด ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของคุณนั้นไม่เสียอรรถรสเลยนะครับ และยังสนุกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าภาพนั้นไม่เกิดการสะดุด และก็ส่งผลดีต่อการ kill ศัตรูในช่วงที่คับขันได้ดีอีกด้วยครับ นั่นทำให้การเล่นเกมนั้นมีความได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ การปรับตั้งค่าบนหน้าจอเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ ก็ถือว่า MSI เนี่ยเขาสร้างสรรค์รูปแบบการใช้งานมาเป็นอย่างดีบนจอเกมมิ่ง MSI OPTIX MAG 274QRF รุ่นนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคุณสามารถปรับการใช้งานได้ถึง 2 รูปแบบด้วยกัน แบบแรกนะครับ ปรับผ่าน OSD นะครับด้วยการใช้ Five-Way Navigation Joystick ที่อยู่ด้านหลังจอนะครับด้วยการปรับขึ้นลงซ้ายขวาและกดปุ่มง่ายดายเลยทีเดียว ซึ่งถ้าคุณเคยปวดหัวการใช้งานกับจอที่มีปุ่มหลายๆปุ่มให้ปรับนะครับ คุณน่าจะชอบสไตล์ของการปรับแต่งบนจอ MSI รุ่นนี้แน่ ๆ เลยครับ ส่วนแบบที่ 2 นะครับ คือการปรับผ่านซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า MSI Gaming OSD 2.0 นะครับ โปรแกรมนี้นะครับจะสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ MSI โดยตรง และหน้าตาของซอฟต์แวร์แบบนี้นะครับ จะคล้ายๆกับ OSD Setting ที่เวลาคุณกดบนปุ่มบนหน้าจอนั่นเองนะครับ แต่ว่าใช้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณสามารถใช้เมาส์ในการเลื่อนและก็คลิกต่างๆ ได้ และก็มีการปรับเปลี่ยนให้เห็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ เรียกว่ากดคลิกอะไรมันก็เปลี่ยนให้คุณได้ทันทีครับ และสำหรับคนที่อยากเล่นเกมแล้วก็ได้เปรียบคนอื่นนะครับแอดมินก็มีคำแนะนำในการปรับแต่งมาฝากนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้จอรุ่นนี้นะ คุณสามารถเลือกโปรไฟล์ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ว่าคุณเล่นเกมอะไรนะมีทั้ง FPS Racing RTS RPG นะครับ แล้วก็ในโหมดของ User ซึ่งคุณจะสามารถปรับแต่งได้ด้วยตัวเองนะครับ จุดต่อมานะครับควรจะใช้เป็นอย่างยิ่งเลย ในกรณีที่คุณเล่นเกมในที่มืดหรือว่าแสงน้อยแล้วก็คุณมองหาศัตรูได้ยากนะครับ ตรงส่วนของ Night Vision เนี่ยจะทำให้คุณมองเห็นศัตรูได้ชัดขึ้น ใครหลบซ่อนอยู่เนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดขึ้น และอีกอันนึงนะครับก็คือ สิ่งที่เรียกว่า Screen Assistant นะครับ ตรงนี้จะเปิดโหมดที่เป็นเป้าเล็งให้กับคุณนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เวลาคุณเล่นอยู่ในสมรภูมิที่มีการโจมตีเยอะๆนะครับ แล้วคุณมองไม่เห็นเลยว่าซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างเป็นยังไงนะครับ โดนถล่มด้วยระเบิดเรื่อยต่างๆ พวกนี้นะฮะ คุณก็จะมีจุดตรงนี้ไว้คอยมองนะครับว่าอยู่กึ่งกลางของหน้าจออยู่ตลอดนะครับ คุณจะยึดจากจุดนี้ได้ หรือว่าเกมเนี่ยที่ไม่มีตัวเป้าตรงนี้มาให้นะ คุณก็สามารถใช้เป็นตัวอ้างอิงได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ช่วยให้การเล่นเกมเนี่ยสนุกขึ้นแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นอกจากฟังก์ชันนะครับในการปรับแต่งในการเล่นเกมนะครับช่วยคุณเล่นเกมได้สนุกขึ้นแล้ว ก็ยังมีส่วนของฟังก์ชันอื่นๆ ที่อำนวยความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ split window นะฮะ ตรงนี้ให้คุณสามารถแบ่งหน้าจอได้ตามรูปแบบที่เขากำหนดมาให้เลย Tool นะครับ ตรงนี้ใช้สำหรับการปรับตัว point speed นะครับ ตัวเมาส์ตัวคีย์บอร์ด แล้วก็การซูมเข้าซูมออกนะฮะ และการต่อพ่วงกับจออื่นๆนะครับ ว่าคุณจะใช้เป็นอะไร เป็นโคลนเป็น Extend อะไรต่างๆ พวกนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ปุ่ม Macro Key นะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านใต้ซ้ายมือของหน้าจอนะครับ ให้คุณสามารถกดทีเดียวคุณเข้าถึงฟังก์ชันนั้นได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นความพิเศษของตัวซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า MSI Gaming OSD 2.0 เองครับ และคนที่สงสัยว่าไฟที่อยู่ด้านหลังของหน้าจอนะครับ มันจะสามารถปรับแต่งได้ไหมก็บอกเลยนะครับว่าอันนี้พิเศษสุดๆนะครับ เพราะว่าคุณสามารถปรับแต่งได้บน MSI Gaming OSD 2.0 รุ่นนี้เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยการคลิกเข้าไปทางด้านบนนะครับ ที่เรียกว่า Mystic Light อันเล็กๆเนี่ยนะฮะ มันจะมีตัวแสงไฟตรงนี้มาให้เราเลือกนะครับ คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะอยากได้แบบไหน ให้มันแสดงผลแบบใดนะครับ คุณเลือกได้ มีหลายโหมดหลายโปรไฟล์นะครับ Meteor Rainbow Lighting Breathing Flashing Random Synchronize นะฮะ มี Static นะครับ หรือว่าจะปิดก็ได้ถ้ามันไฟเยอะแล้วรำคาญนะครับ แต่มินก็แนะนำว่าเปิดไว้เถอะสวยๆนะครับ อันนี้คุณสามารถที่จะวางหันด้านหลังออกไปนะครับ เพื่อโชว์แสงไฟที่คุณมีนะครับ แล้วก็ความเป็นเกมเมอร์ในตัวคุณด้วย และก็คุณสามารถเลือกรูปแบบของไฟได้ตามสะดวกเลยนะครับ ให้มันดูสวยงาม คุณจะโชว์อะไรก็ได้นะครับ ในความเป็นคุณนั่นเองเหมือน AdminKor เนี่ยเล่นเกมไปด้วยครับ มีไฟด้วยสวยงาม อันนี้เราจะทดสอบกันนะครับว่า ความแตกต่าง ระหว่างอัตรา refresh rate 60 Hz นะครับกับ 165 Hz มันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ระหว่าง 60 Hz กับ 165 Hz นะครับ ถ้าตามจริงถ้าเล่นกันน่ะก็จะไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองจากรายละเอียดของกลุ่มควันหรือการเคลื่อนไหวเลยต่างๆ ที่เวลา เกิดเอฟเฟกต์รอบๆตัวเรานะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงของฉากเยอะเนี่ยเราจะเห็นได้พอสมควรเลยนะว่า ความเป็น 165 เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะนิ่งแล้วมันก็จะต่อเนื่องไหลลื่นนะครับ มันไปเร็วกว่านะไม่มีแบบอาการเบลออาการแบบผิดเพี้ยนอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วจอที่มี refresh rate สูงๆนะครับ ก็ย่อมจะได้เปรียบในการเล่นเกมนะครับ เพราะว่าช่วงเสี้ยววินาทีบางทีก็มีผลต่อการแพ้ชนะได้เช่นเดียวกันครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะที่น่าสนใจซึ่งเป็นฟีเจอร์อยู่ในจอรุ่นนี้นะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า Night Vision นั่นเองนะครับสำหรับ Night Vision นะฮะเราสังเกตดูดีๆนะครับ กับในฉากที่มีความมืดนะครับหรือว่าแสงน้อยนะครับใน moment ที่เรียกว่าอาจจะมีศัตรูซ่อนอยู่อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเราเปิดการทำงานนะอันนี้เราปิดอยู่นะครับถ้าเราเปิดการทำงาน ก็จะเห็นได้ว่าตัวฉากนะครับที่เมื่อกี้เนี่ยมืดเนี่ยอยู่ตรงโซนนี้นะครับมันมองแทบไม่เห็นอะไรเนี่ยเราจะเห็นรายละเอียดได้ชัดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลวดลายของปูนนะครับหรือว่าลายของอิฐก็ตามรวมไปถึงสิ่งที่อยู่ด้านในนะครับแบบนี้ก็ยังเห็นอยู่ได้ชัดเจนนั่นเองนะฮะฟีเจอร์นี้นะครับเหมาะกับการเล่นเกมที่มีความมืดนะครับในฉากที่มืดสมรภูมิที่มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับเราจะสามารถมองเห็นศัตรูได้ก่อนนะครับอันนี้คือความได้เปรียบเลยที่คุณจะได้นะครับหรือว่าถ้าคุณชอบความ scary นะครับคุณเล่นเกมที่แบบหลอนๆอยู่แล้วแล้วคุณแบบไม่อยากจะให้มันหลอนเยอะเกินไปนะฮะก็อาจจะใช้ฟีเจอร์นี้ในการเล่นก็ได้ครับอาจจะลดความกลัวของคุณไปได้พอสมควรเลยทีเดียวครับ นอกจากจะเป็นจอที่เล่นเกมได้ดีแล้วนะครับในส่วนของการใช้งานในชีวิตประจำวันก็น่าสนใจด้วยนะครับเพราะว่ากรณีที่คุณใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับก็แนะนำว่าให้คุณเข้าไปปรับเป็น Anti Blue ครับตรงนี้จะลดแสงสีฟ้าเพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างสบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ท่องเน็ตในแต่ละวันเป็นเวลานานๆนะครับว่าทำงานเอกสารใช้เวลานานกับหน้าจอนะครับคุณสามารถปรับ Anti Blue ตรงนี้เพื่อให้ใช้งานได้สบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนี้แล้วนะครับคุณยังใช้ฟังก์ชันในการปรับแต่งของ OSD ในส่วนของ Split Window ได้อีกด้วยนะฮะคุณจะแบ่งหน้าจอก็ไม่ต้องลากไปเองนะครับก็เอาในส่วนของตัวฟังก์ชันนี้แหละนะครับปรับได้เลยนะฮะนี่ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากนะครับไม่ต้องไปลากเองด้วยเขาจัดการให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะฮะอันนี้ก็คุณก็ดูท่องเน็ตไปนะครับเปิดดูนะครับโน้ตบุ๊กไปหรือว่าอยากดูหนังก็กดนะครับดูแล้วก็เช็คราคาของ Bitcoin ก็ทำได้ด้วยนะครับหรือว่าคุณจะดูเว็บไซต์อื่นๆติดตามเข้าไปด้วยก็ใช้ได้นะครับจอ 27 นิ้วแต่ตอบโจทย์ได้ดีจริงๆครับและสำหรับคนที่ชอบดูวิดีโอ YouTube นะครับชอบเสพความสวยงามของวิดีโอนะฮะแนะนำว่าให้เข้าไปปรับในส่วนของ Movie นะครับมันจะช่วยภาพของคุณดู smooth แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะตรงนี้ปรับเป็นแบบ 4K นะเดี๋ยวให้ดูว่ามีความสวยงามขนาดไหน ประโยชน์จากหน้าจอขนาดใหญ่นะครับที่เวลาเราใช้งานในส่วนของการตัดต่อวิดีโอโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโปรแกรมอย่าง Adobe Premiere Pro นะครับซึ่งมันสามารถแยกย่อยพื้นที่นะครับในโซนต่างๆไว้ใช้งานได้สะดวกเลยทีเดียว โดยในส่วนของตัวไทม์ไลน์นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่กว้างมากนะครับคุณสามารถวาง layer ต่างๆได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นเราสามารถเลื่อนสิ่งต่างๆปรับได้นะครับเครื่องมืออะไรก็ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นการ preview ภาพ preview วิดีโอก็ดูสะดวกขึ้นนะฮะมาดูในส่วนของจอขนาดใหญ่กับการ pivot 90 องศานะครับว่าสามารถใช้งานได้อย่างเหมาะสมกับการตัดต่อวิดีโอได้อย่างไรนะครับสายยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าจะเป็นในกลุ่มของคนที่ทำคอนเทนต์นะฮะก็จะสังเกตได้ว่าถ้าคุณมีพื้นที่ด้านข้างนะครับที่คุณวางเป็นจอขนาดใหญ่นะครับไว้ใช้สำหรับการทำงานนะครับมันก็จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเราสามารถนำตัว footage นะครับไปใส่ในช่องไทม์ไลน์ได้สะดวกขึ้นแล้วก็คุณสามารถมองเห็นนะครับจากตัว footage เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าวิดีโอที่คุณต้องการน่ะเป็นตัวไหนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะเห็นแค่ว่าเป็นไอคอนเล็กๆเท่านั้นนะครับเราจะสามารถ preview ได้ก็ต่อเมื่อเราไปซูมมันดูหรือว่าลากไปลองดูเท่านั้นเองนะครับหรือว่าจะใช้การสังเกตตัวชื่อไฟล์เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเคสนี้คุณสามารถมองเห็นการ preview ได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวครับ หลังจากที่AdminKorได้ใช้จอรุ่นนี้มานะครับสำหรับ MSI OPTIX MAG274QRF นะครับก็คงต้องบอกว่าความลื่นไหลความสวยงามแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจัดมาให้เต็มจริงๆแล้วก็ยกระดับการเล่นเกมไปได้เยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Quantum Dot นะครับหรือว่าจะใช้เป็น Rapid IPS ที่เป็น Panel ใหม่นะฮะและที่สำคัญนะครับความสวยงามเรื่องของเฉดสีอะไรต่างๆเนี่ยมาครบเลยทีเดียวนะครับยังไม่รวมถึงฟังก์ชันต่างๆภายในที่มีมาให้ปรับอีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นการปรับผ่านจอยสติ๊กทางด้านหลังของจอนะครับหรือจะใช้ซอฟต์แวร์ Gaming OSD ก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงความยืดหยุ่นของตัวจอเองนะครับก็สามารถปรับได้หลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการปรับความสูงนะครับหรือว่ามุมก้มมุมเงยจะหันซ้ายขวาหรือจะปรับแบบ pivot หมุน90องศาก็ยังทำได้นะครับคือเอื้อประโยชน์ให้การใช้งานเนี่ยคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเล่นเกมนั่นเองนะฮะฟีเจอร์หลายๆอย่างเนี่ยออกแบบมาเพื่อคอเกมโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Night Vision นะครับที่ทำให้คุณสามารถมองเห็นศัตรูในที่มืดได้นะอันนี้สร้างความได้เปรียบเลยหรือว่าจะเป็น game mode ให้คุณเลือกปรับได้ FPS RTS อะไรต่างๆพวกนี้ก็ปรับได้เช่นเดียวกันให้เหมาะสมกับเกมที่คุณจะเล่นนั่นเองครับกับสนนราคานะครับประมาณ 17,900 บาทเท่านั้นสำหรับจอรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเลยทีเดียวเพราะว่าจอภาพนะครับคุณจะไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆอย่างแน่นอนครับและยังมีฟังก์ชันต่างๆที่คุณสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องตัวนั่นเองครับยังไงก็ขอขอบคุณทาง MSI นะครับที่ส่งจอภาพดีๆอย่างนี้มาให้เราได้ทดสอบนะครับแล้วก็ครั้งหน้าจะมีอะไรมารีวิวให้ดูกันนั้นติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ AdminKor แล้วก็ Channel NBS ด้วยครั้งหน้าพบกันครับสวัสดีครับ